บังเอิญคนนั้นเนี่ยจะต้องไปทำงานในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ ตรงนี้เนี่ยนะผมว่าต้องปรับตัว มันเป็นสิ่งที่เขาเรียนรู้แล้วค่อยๆชอบมัน ผมเชื่อว่าวันหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นความสุขได้เหมือนกัน สมัยพวกผมเนี่ยเลือกมากไม่ค่อยได้นะครับ มันไม่ค่อยมีสาขาอะไรมาก แต่ในสมัยนี้เนี่ยผมว่าเด็กในสมัยนี้สามารถเลือกได้ พอเราเริ่มต้นจากการเรียนสิ่งที่เราชอบเนี่ย อันนั้นก็คือเป็นการเหมือนไปหาอาชีพที่ตัวเองชอบละ คือความสุขเนี่ยมันก็คือการที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ งานที่ตอนนี้ที่ผมทำเนี่ยนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ผมชอบพอดีหนึ่งก็คือเป็นสื่อการทำหนังสือการทำออนไลน์หรืออะไรก็ตามเนี่ยแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ด้วย อันนี้ก็คือเป็นความสุขในเรื่องของงานสำหรับผมเนี่ยผมยังมีความสุขส่วนตัวด้วยนะครับ ผมเนี่ยจริงๆแล้วก่อนที่เราจะไปเรียนเมืองนอกเนี่ยผมเล่นดนตรีมาก่อน เพราะฉะนั้นอีกความสุขหนึ่งของผมก็คือการได้กลับไปเล่นดนตรีใหม่ เมื่อเราเรียนจบมาเนี่ยเราหยุดเล่นดนตรีไปประมาณเกือบ ยี่สิบ ปี เพราะว่าต้องมุ่งเรื่องการทำงานอย่างเดียวนะครับ เรามีชื่อวงตั้งว่าวง The Youngsters ถ้าแปลเป็นไทยก็ไอ้ไอ้หนุ่มรุ่นกระทงอะไรแบบนี้นะครับ พอเรามารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราเองเราก็คิดถึงว่าเราเปลี่ยนชื่อดีไหม เพราะว่าเราไม่ใช่ไอ้หนุ่มแล้วเนี่ยเราเป็นไอ้แก่อะไรต่างนี่นะครับ แต่ว่าเพื่อนคนหนึ่งก็คือคุณปันสวงชุมสายเนี่ยแกก็แย้ง แกก็บอกว่าชื่อนี้ความจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่ชื่อที่พวกเราตั้งกันเองนะครับ เป็นชื่อที่คุณแม่แกตั้งก็คืออาจารย์ประคินชุมสาย ซึ่งก็เป็นศิลปินแห่งชาติ เพราะฉะนั้นชื่อที่ศิลปินแห่งชาติตั้งให้เราเนี่ยเราจะไปเปลี่ยนเหรอ มันใช่ที่นะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าเราก็จะเรียกพวกเราเองว่า The Youngsters เหมือนเดิม ใหม่ๆเวลาไปเล่นเนี่ยนะครับก็อาจจะมีคนรุ่นพวกเราเนี่ยมาฟังกันพอสมควร แต่ก็จะมีคนรุ่นใหม่ๆมานั่งฟังแล้วก็งงเวลาพวกเราขึ้นไปเล่นเนี่ย มีอยู่ครั้งหนึ่งผมถูกถามนะครับอาจารย์แล้วไอ้วง Youngster เนี่ยจะมาเล่นต่อจากอาจารย์ใช่ไหม <laughs> นี่นะครับที่คุณเห็นอยู่คือพวกเราแล้ว นั่นคือความสุขอีกประเภทหนึ่ง ก็คือได้ทำในสิ่งที่ตัวรักอีกครั้งหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นความสุขนะครับ ก็คือความสุขกับครอบครัว อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเรื่องใหญ่ทีเดียวนะครับ ผมมีภรรยาคนเดียวนะครับ แล้วก็มีลูกสองคน ผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่ง ลูกชายมีหลานให้สองคน ลูกสาวมีหลานให้คนหนึ่ง เป็นผู้ชายหมดเลย ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยดุลูกนะครับ คือเวลามีอะไรเราจะสอนลูกด้วยด้วยความเข้าใจ สอนโดยใช้วิธีว่าเหตุและผลเหตุและผลอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นลูกก็จะมองเราส่วนหนึ่งก็เป็นเพื่อนด้วย และก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ด้วย เราจะมีทานข้าวร่วมกันอาทิตย์ละครั้ง หรือว่าไปเที่ยวภูเก็ตไปเที่ยวเชียงรายเชียงใหม่อะไรแบบนี้นะครับ อันนั้นก็เป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งเป็นความสุขของชีวิตส่วนตัวครับ คือถ้าพูดถึงงานที่ทำเนี่ยนะครับ มันก็คงแบ่งได้เป็นงานสองประเภทนะครับ เป็นงานที่เราต้องทำเพื่อจะเลี้ยงชีพเราเอง ถ้าบังเอิญโชคดีได้ทำงานที่ตัวเองชอบอยู่แล้วเนี่ยก็มีความสุขกับมัน แต่มันก็มีงานอีกประเภทหนึ่งที่ตอนนี้ที่ผมทำอยู่เนี่ยก็คือเล่นดนตรีเนี่ยเล่นดนตรีถามว่าตอนนี้ได้ตังค์ไหม เขาก็ให้ตังค์นะครับ แต่ผมก็บอกกับพรรคพวกนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยผมไม่รับตังค์แต่ผมขอให้มีความสุขคือได้ขอขอเล่นด้วยอย่าทิ้งเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขแต่ไม่ได้เลี้ยงชีพไม่ได้สตังค์คราวนี้มันก็มีอีกประเภทหนึ่งก็คือบังเอิญคนนั้นเนี่ยจะต้องไปทำงานในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ แต่บังเอิญเรียนมา ตรงนี้เนี่ยนะผมว่าต้องปรับตัว คือทำให้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรียนรู้และค่อยๆชอบมัน และเมื่อเราได้ทำแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าวันหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นความสุขได้เหมือนกัน อันนี้ก็ปรับตัวหน่อย แล้วก็ทำให้มันเป็นความสุขก็แล้วกัน คือถ้าค้นหาตัวเองเนี่ยผมว่าต้องเริ่มตั้งแต่ตอนที่เราเรียนก่อนแล้วกัน สมัยพวกผมเนี่ยเลือกมากไม่ค่อยได้นะครับ มันไม่ค่อยมีสาขาอะไรมาก แต่ในสมัยนี้เนี่ยผมว่าเด็กในสมัยนี้สามารถเลือกได้ พอเราเริ่มต้นจากการเรียนสิ่งที่เราชอบเนี่ยอันนั้นก็คือเป็นการเหมือนไปหาอาชีพที่ตัวเองชอบละ แล้ววันหนึ่งถ้าเราได้บังเอิญในทำในสิ่งที่ตัวเราชอบและเรียนมาด้วยเนี่ยผมว่านั่นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบตัวเอง แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบด้วยครับ